เพลิงไหม้บ้านพักวอด3หลัง ร่ำไห้เสื้อผ้าสักชุดก็ไม่เหลือ วันนี้ศูนย์วิทยุหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยา รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน เหตุเกิดที่ชุมชนหลังหมู่บ้านเคหะพัทยา ภายในซอยเทพประสิทธิ์ 5 หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักปลูกลักษณะเป็นเพิงไม้ ผสมกับปูน มุงด้วยหลังคาสังกะสีติดกันจำนวนหลายหลัง บนที่ดินปล่อยเช่าผืนใหญ่ ล้อมด้วยรั้วสูงท่วมหัว พบเปลวเพลิงกำลังโหมลุกไหม้อย่างหนัก ที่เพิงพักมุมขวาของที่ดิน เจ้าหน้าที่ต้องอพยพผู้คนออกจากบริเวณดังกล่าว และใช้รถดับเพลิง ฉีดเข้าสกัด โดยมีพลเมืองดีนำรถน้ำมาช่วยสมทบอีกแรง แต่ด้วยตัวบ้านเป็นไม้ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี จึงทำให้เพลิงไหม้อย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงทำได้เพียงฉีดสกัดไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านหลังอื่น ซึ่งบ้านแต่ละโซนก็จะมีบ้านที่ปลูกด้วยไม้เกือบทั้งหมดติดกันหลายหลังนะคะ คล้ายชุมชนแออัด เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาที จึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ เหลือเพียงกลุ่มควันเท่านั้น ตรวจสอบตัวบ้านและทรัพย์สิน ถูกความร้อนเผาทำลาย จนได้รับความเสียหาย เหลือเพียงเถ้าถ่านดำเป็นตอตะโก ขณะที่เจ้าของบ้านมาเห็นซากความเสียหาย ก็ถึงกับเข่าทรุดนั่งร้องไห้โฮ เพราะข้าวของที่เก็บหอมรอมริบมา ถูกไฟไหม้ทั้งหมด แม้แต่เสื้อผ้าสักชุดก็ไม่เหลือ เบื้องต้นพันตำรวจโทกมลอัปปการัตน์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ที่ยังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงสกัดไว้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่สามารถปะทุติดขึ้นมาได้อีกนะคะ ส่วนสาเหตุนั้นสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ อย่างไรก็ตาม จะต้องประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเขต 2 จังหวัดชลบุรี เข้าตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
เนี่ย
อยู่บ้านป้า
เจ้าของอะ
ตู้เย็น3ตู้เพราะว่าตู้เย็นมันใช้อยู่แล้ว3ตู้อ่ะ
อันนี้บ้านพี่เหรอพี่ที่ไหม้
ค่ะ
สาเหตุจากอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ตอนนั้นอยู่บ้านกันปะ ไม่ได้อยู่ไปขายของเหรอ
ทำงาน
อ๋อทำงาน เสียหายเยอะไหมครับ
จ้ะ
เสียหายเยอะไหมน่ะ
หมดทั้งหลัง
ไม่ทั้งหลังเลยเหรอ เสื้อผ้าก็ไม่เหลือเลย
3 คน
แล้วมารู้ได้ไงว่าเพลิงไหม้เขาโทรบอก
น้องโทรไป
อ๋อน้องไหม้กี่หลังครับเนี่ย
ข้างหลังก็อยู่ประมาณ3 ครอบครัว4 ครอบครัว
ไหม้หมดเลย
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน